โอเค ตอนนี้ผมว่าเสียงมันก็มาดีแล้วแหละ <laughs> เสียงมาดี มันก็เป็นว่าเราเริ่มสร้างบ้านกันก่อนดีกว่านะฮะ ไอตัวมาเลฟิเซนต์ของเราเนี่ย มาเลฟิเซนต์บ่อน้ำ เอ้ย มาเลฟิเซ็ก <laughs> โอเค โอเค สร้างห้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเดินเข้ามาในห้องแล้วก็ต้อง ต้องทำเป็นห้องอย่างนี้เลยดีเปล่า มันจะดูดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเราสร้าง เออ เราสร้างบ้านใหญ่เกินไปว่ะ ผมว่า ผมว่าให้เราหุบบ้านเข้ามาก่อน หุบ หุบเข้ามา เออ ได้เงินมา ห้าร้อยหกสิบ โอเค หุบเข้ามาแล้วเราก็สร้างประตู สร้างบ้าน สร้างอะไรอีก สร้างเป็นห้องเป็นโซนแบบนี้เลย อ้าว มันไม่ มันไม่ตรงอ่ะ ทำ ทำไมไม่ตรงอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว ออก ประตูกำแพง ใส่ได้ โอเค โอเค งั้นก็เอาอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ลงมา ไม่ใช่ ถ้ามัน ชักงงกับระบบแฮะ ได้ท่านผู้ชม มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เราต้องมีภารกิจของเรา ภารกิจของเราก็คือ หาเด็กหญิง เด็กหญิงที่มีผมสลัดสะสวยแล้วก็หน้าตางดงาม แล้วก็แช่งเธอ แช่งเธอให้เธอโดนแคร์ โดนแทง โดยผู้ชาย <laughs> แช่งเธอให้เธอโดนแทงโดยผู้ชายนะครับ โอเค โอเค แค่นี้พอมั้ง แล้วก็ติด ประตูลืมประตูได้ไงเนี่ย ทำเป็นห้องก่อน ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน อันนี้ห้องครัวอยู่ตรงนี้แล้วกัน หรือว่าห้องน้ำกับห้องครัวอยู่ใกล้ๆกัน อ๋อ ผมรู้แล้วทำไงดี ว่าแต่ว่าเงินเราจะพอเท่าไหร่เนี่ย อันนี้คือหก ความหิวหก ความหิวห้า โอเค เอางี้แหละ เอาอยู่ในในสุดเลย เราต้องใช้เตานะฮะในการทำอาหาร แต่ความจริงมาเลฟิเซนต์เราไม่ต้อง ไม่ต้องทำอาหารก็ได้ มาเลฟิเซนต์ตอนเริ่มแรกก็ยังไม่มีพลังเวท ถามว่าทำไมไม่ ไม่มีพลังเวท เพราะกูไม่ได้ลงภาคเสริม กูไม่มีตังค์ให้ลงแน่หรอก โอเค สัญญาณเตือนภัย ผมอ่ะเล่น The Sims แป๊บเดียว ถ้าผมไม่ได้ใส่เครื่องเนี้ย ไอ้พวกโจรมันมาทันทีเลยอ่ะ ทำไงได้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องมี เราต้องมีเคาน์เตอร์ทำอาหาร เคาน์เตอร์อยู่ไหน ผมขอบอกเลยว่าเสียงผมจะแตกกว่าปกติ มันจะทำให้ฟังดูไม่เหมือนเดิม ซึ่งผมจะขอแอปเสียงหน่อยละกัน เสียงเล็กเสียงน้อยนะฮะ <laughs> โอเค เอา toilet ไป เสร็จแล้ว คือไม่ได้จะให้มันติดกัน จะเอากำแพงมากั้นอยู่แป๊บนึงดิ อย่าบ่นสินาย โอเค ห้องนอน อ๋อ ตังค์จะหมดแล้วครับ ความพลังงานสี่ โอเค เอาเตียงแบบนี้แล้วกัน ฮือ น่าสงสารตัวเองมี ตังค์หมด <laughs> ตังค์หมดแล้ว <laughs> ในบ้านแค่นี้ตังค์หมดแล้ว กูจะอยู่ได้ไหม <laughs> ประตูไม่มี แล้วตังค์เหลือห้าสิบ ประตูมันเท่าไหร่วะ มีมีประตูขายฟรีไหมอ่ะ เฮ้ย มีใครบริจาคประตูไหมอ่ะ โอ้โห ประตูแปดสิบบาทอย่างต่ำ จะเลยแล้วท่านผู้ชม แล้วผมจะข้ามห้องไปไงเนี่ย ไม่นะ มาเลฟิเซนต์ของเรา ว้าไปได้เปล่า เธอเป็นถึงแม่มดเลยนะ หางานก่อน หางานก่อน
Wagno!
อ๋อ ผมมีวิธี ผมมีวิธีหาเงินให้ได้เงินเป็นล้านๆซิโมลิออนเลยนะฮะ แต่เราต้องรอเวลาแป๊บนึง งั้นเราก็เร่งเวลา เร่งความเร็วก่อน เร่งเร่งเร่ง เฮ้ย ทำไมไม่มีใครมา เฮ้ย มันจะมีคนคนหนึ่งมา เราต้องรอความรักก่อน รอนานแล้วนะ งั้นเราก็มาเยี่ยมเพื่อนก่อนดีกว่า มันจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น เฮ้ย ทำไมไม่มีวะ เกิดอะไรขึ้น สวัสดีพวก มีใครได้ยินใช่ไหม เยี่ยมครอบครัว หรือเราต้องเข้าบ้านก่อนวะ
Travel
สวัสดีพวก มีใครมาต้อนรับเราไหม เราต้องสร้างมิตรภาพเยอะๆนะฮะ เราเป็นแม่มดที่แสนดี ก่อนที่เราจะกลายเป็นแม่มดที่สอนแต่แสนร้าย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ปีกเราต้องมีดิ งั้นตอนนี้ปีกมาเลฟิเซนต์หายแล้วเหรอ
Chuma,
<laughs> ช่างมันเถอะ
Nakifa,
อย่าไปอิงเนื้อเรื่องเลยสวัสดีพวกพวกนายทำอะไรกันนี่มัน
Sirgam, Brew, Crickety Ma,
นี่มันนักข่าวในสไปเดอร์แมนนี่
Shush,
นักข่าวที่ชอบทำร้ายสไปเดอร์แมน ทางอ้อมสวัสดีพวกโรแมนติก เราไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเป็นเพื่อนกัน
Stambadu,
เอ้ย ทำไมอ่ะ
Long Tusa,
ทำไม สงสัยสองคนนี้ไม่ชอบกันงั้นเราก็ชั่วร้าย อ๋อ ผมตั้งอุปนิสัยให้มันชั่วร้ายเพราะว่ามาเลฟิเซนต์เป็นแม่มดก็ต้องชั่วร้ายใช่ปะล่ะ ผมพูดอะไร เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ผมต้องกลับบ้านแล้ว ทำไมวะ หรือเป็นเพราะผมไม่มีประตู เดี๋ยวนะ มาเลฟิเซนต์กำลังปฏิบัติตนผิดกาลเทศะ อะไรกัน ทำไมล่ะ เธอมาบังคับฉันได้อย่างไร ฉันก็ปฏิบัติตัวของฉันอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่า ประตูมันถูกประตูไหมวะเนี่ย โอเค เข้าบ้านก่อน ไปที่นี่ เข้าแล้ว โคตรอนาถเลยอะ มันเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ งั้นลบออกก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะ โอเค ลบแค่นี้พอ แล้วเราจะมีเงินทำกับข้าวไหมเนี่ย วันนี้พวกคุยกันได้ไหม ไล่ขู่เด็กไปให้ไกล ใช่ใช่ใช่ เราเป็นพวกสาปแช่งเด็ก เพราะเราคือมาเลฟิเซ็กซ์ หางานก่อน จุดนี้เรายังไม่มีงานทำ เราต้องหางานก่อน เป็นปรุงอาหารไม่เอานักสื่อสาร ฐานทัพทหาร ผู้รักษากฎหมาย มาเลฟิเซนต์เนี่ยนะ นักสื่อสารมวลชน เด็กเดินเอกสารหญิง มาเลฟิเซนต์จะไปเป็นเด็กเดินเอกสารแล้วค่ะ เออ บ่อน้ำ <laughs> ชื่อโคตรกวนตีนเลยบ่อน้ำ เรียนรู้ทักษะการทำอาหาร เข้าร่วม Active Robot Form ได้เหรอ Active Robot Form ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยได้ว่ะ นี่ ตอนนี้เรากลายเป็นโหมดหุ่นยนต์แล้ว นี่น่ารักไหมล่ะ ห้องสร้างไม่เสร็จเลยลบสิบอารมณ์ อะไรกันอารมณ์ไม่มีเลย ใครก็ได้มาปลุกอารมณ์ฉันที
กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ